บุญญาภาคัง สัพพสัตตานัง เทมิ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล แด่บิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิด อ้าวคุกเข่าขึ้นกราบลาพระครับ อืม กราบพุทโธเมนาโถเงยหน้าขึ้น กราบธัมโมเมนาโถเงยหน้าขึ้น กราบสังโฆเมนาโถเงยหน้าขึ้น